โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง บ่อยากสิอุ้ยแห้งเลยเบิ่งตัวกบ ไม่ กบใหญ่ กับผมสวัสดี เอฟ ซี เถียงนาวีดีโอแล้วก็ทุกท่านที่รับชมอยู่ครับบรรยากาศตอนเช้าคือเราครับ คลิปนี้สิพามายามแงบดักกบครับเมื่อคืนเราใส่ไว้ครับพี่น้องตอนหนึ่งแรงเมื่อวานนี่ครับ ฝนตกเบิดขึ้นครับจะกบสิเข่าบ่เข่านะครับ กบสิบ่อึดเนี่ยกินหรอกครับถ้าเกิดฝนตกครับเนี่ย ผมก็ลองมาใส่เบิ่งครับ เกิดน้ำท่วมเบิดครับนี่ นะครับถ้าเกิดเป็น หน้าแล้งกันน่าจะคือครับแต่อันนี้มัน เฮ้ยมีโตครับมีโต โอ้หลังแรกมีโตครับ นี่นี่นี่ นี่ครับพี่น้องผมทับตรงนี้แปรเบิดเนาะ นี่นี่นี่ นี่ครับโอ้หลังแรกมีแต้มครับ นี่ครับ ฝนตกกันยังได้กินเนาะพี่น้องเนาะปกติกบสิบ่เข้าเว้ยฝนมันลิ่นครับเบิดขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ งามๆครับกบปีที่แล้วครับ โอเคครับไปพี่น้องไปต่อครับใส่ไว้จักประมาณสิบหลังครับมื้อนี้ ครับ ใส่ไว้น้ำขางสะขางให้หน้านี่ครับ ปีก่อนนั่นก็ใส่ลักษณะนี้นะครับแต่ปีก่อนนี่กบหลายเนาะพี่น้อง ปีนี้มันบ่ทันเบิดฝนครับเขากำลังดิด เนี่ยครับ กำลังสิแก่นะครับน่าจะจักเดือนนึงครับ อันนี้หลังนึงครับเป็นจังได ที่ข้างสระนี่ครับ เป็นเงียบๆครับพี่น้อง คือว่า อุ้ยอุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วพี่ไม่กบใหญ่ครับ ปุ่นน่ะมา กบใหญ่สองแต้มครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกบ ใหญ่ข้างสาครับ เขียดที่ผมใส่ไว้หายเบิดครับผมเอาเขียดมาใส่ด้วยนี่ นะครับ บ่มีปลาเข็งครับหาปลาเข็งยากนะครับเอาเขียดมาล่ำเลย เขียดใหญ่หายเบิดครับกบล่ำเบิดเลยนะครับ อ่ะพี่น้องหมานครับหมาน หลังนึงครับ ใส่ไว้อยู่หม่องห้อยเขาเจ้าตัดหญ้านะครับเนี่ย เขาเจ้าตัดหญ้าไปให้งัวครับหน้านี่หญ้าหลายก็จริงแต่ว่าเขาก็หลายครับ หาหญ้ายากครับพ้นแถวนี้ก็จะ ตัดหญ้าครับ หลังนี้เป็นเงียบๆพี่น้องบ่น่าคือแล้วครับ เดี๋ยวมาบ่เห็นหยังเลยนะครับ น่าจะฟ้าวหรือเปล่า อุ๊บโอ้ยมันบ่เป็นเงียบตัวครับเนี่ย มันกบข้างๆตัวนี่ ไอ้ เหรอครับ สี่แต้มครับหลังเนี่ย เหลียวมาเห็นแต่จมน้ำมาเจาะอยู่ว่ามันเงียบไหม มันไม่เงียบมันไม่เงียบปุ่นอะ เพื่อครับ โอ้ฝนตกกับน้ำท่วมหมองใส่แงบเข้าเบิดนี่พี่น้องก็ยังบ่พลาดครับมีความหมานครับเพื่อหลายครับ โอ้อยากพาพี่พาน้องมาใส่ดิบ่าวหยุดก็ได้เนาะสิไปญี่ปุ่นแล้วครับบ่าวหยุดพี่นนท์เนาะนะครับ พี่นนท์แล้วก็ทางพี่ม่วนก็เดี๋ยวสิหาไปฝากอยู่ครับ ป้าม่วนนะครับป้าม่วนสั่งเนาะ หลายๆคนทางพี่นนท์นะครับ คุณเต่าเนาะคุณอามเนาะ โอเคครับขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจนะครับ นี่ครับ พี่พายพี่พน้องทุกผู้ทุกคนครับมายามน้ำกันครับ ไปไปหลังต่อไปครับ อันนี้ผมใส่รอบไว้พี่น้อง รอบซิ่งรอบซิ่ง นี่ครับ คือยังบ่คือรอบมันบ่ครับเนี่ยใส่แบบพรางตานะ แต่ว่าบาประทัดลงครับ ส่องมันกันมันมีบน ปลาประทัดลงครับใส่ดักไว้ นะครับ ไปครับหลังหนึ่งอยู่แก กันแท้เนี่ย กล่องสั้นจังหน่อยพี่น้องใส่มือจับโทรศัพท์ครับ มือคนเนี่ย นี่หลังหนึ่งครับ ไอ้มีมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง เต้นแล้วเต้นแล้วตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งเต้นตัวหนึ่งเต้น มีตัวเดียวบ่ สองแต้มครับ สองแต้มครับเปีย พี่น้องเนี่ยครับ สองแต้มไซส์สวยๆครับ กบกำลังงามครับ ไปครับยางไปต่อ ยามมาสี่หลังแล้วครับเนี่ย ถือทุกหลังครับบ่มีพลาด เนี่ยครับ ถือทุกหลังถือทุกหลัง นะครับนี่ ถือทุกหลังถือทุกหลังนี่กบใหญ่ ครับไปไปน้องต่อครับ ครับบรรยากาศตรงให้ตรงหน้าเป็นน้องและหลายคนก็คิดฮอดบ้านครับ ไก่คอมเมนต์มาอยู่หลายๆท่านนะครับก็ มีโอกาสก็กลับมาอยู่ครับกลับมาอยู่มาหากินกันไปแล้วครับนี่ครับ นี่ใส่กบหลังหนึ่งครับ อันนี้เป็นเงียบๆคือเก่าครับบ่เห็นเต้นนะครับ ที่มีตัวบ่ลุ้นน้ำกันครับ อืมตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งนั่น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  หนึ่งโตแล้วครับ นี่ บ่ท่านผ่านเด้อพี่น้องหาลังครับ โอเคครับ ไปลุ้นน้ำกันต่อครับ นี่กระสาครับมันนั่นกับพ่อใหญ่เป็นมาหน้าครับ ใส่ไปนี่ครับ อันนี้เป็นเงียบๆครับ <laughs> นี่ครับเอาใส่ไว้ผมก็เอาดินทับไว้พี่น้อง มีสิมีตัวบ่ อุ้ยตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ กบใส่สวยๆอีกแล้วครับ เขียดอีโมเหลียได้ครับมันบ่แม่นว่ามันเข่าเลยครับผมเอาใส่เป็นเหยื่อครับ เป็นเหยื่อครับ เหยื่อหลอกกบครับ ได้ผลนะครับหนึ่งแต้มครับ นี่สวยงามครับ บรรยากาศมันบ้านครับ ผู้ใดอยู่อยู่ไกลบ้านก็อดเอาพี่น้องมีโอกาสก็กลับมาอยู่บ้านเฮาครับ ครับยังมาท่านอีกสายไปดอกครับ นี่ครับอีกมุมหนึ่งของสระครับ น้ำท่วมเบิดพี่น้องเอ้ยแบบนะครับ นะครับ นี่บ่อันนี้เงียบครับน่าที่ พลาดบ่นี่ อุ้ยบ่พลาดคือเก่านี่มีครับบ่ทันพลาดเด้อนี่นี่ครับ เขียดที่ผมใส่ไว้ครับนี่ครับ ใส่ไว้รอเป็นเหยื่อพี่น้อง นะครับ ยังไม่พลาดนะครับหลังละโตก็เก็บครับ นี่หลังหนึ่งครับ ผมสิใส่น้ำแก่เลยครับอ่าจะเป็นกันแท้แบบนี้เห็นไหมครับก็สิเขาสิพยายามใส่น้ำแก่กันแท้สิครับ หรือว่าตรงที่มันเป็นแปลนครับ น้ำกรอบสะกรอบหยังไปจังซั่นนะครับ ถ้าเกิดใส่หกหลายกบก็อาจจะบ่หลายนะครับ ก็บ่แน่ใจนะครับอันนี้เป็น ผมลองเบิ่งดอกว่ากันแล้วแต่ท่านที่จะลองครับ ตรงนี้เงียบครับ โอ้บ่เงียบบ่เงียบครับ กบน้อย ตัวต้มเขียดนี่ นี่ครับ กบน้อยตัวต้มเขียดอันนี้เขียดที่เราใส่นะครับ กบน้อยตัวต้มเขียดครับไป ครับเราก็ใส่น้ำมุมน้ำหยังไปสิครับ ก็คาดเดาคาดหมายกันไปแหล้วครับใส่ หาใส่หยังกันไปครับพี่น้อง นี่ก็หลังนึงครับ เราก็ใส่เบิ่ง เอาใบไปบกจักหน่อยครับ ลองเบิ่งสิมีแต้มบ่ เฮ้ยพี่น้องปลาดุกปลาดุกปลาดุก มีปลาดุกครับมีปลาดุก กบกระสือกนี่นี่ไม่ปลาดุกงามครับ เนี่ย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  ถือหอดกบถือหอดปลานี่โอ้หลังนี่หมานเลยนี่พี่น้องเนี่ย นี่ครับ ปลาดุกหน้าครับ ได้เงี้ยได้ทั้งกบได้ทั้งปลาครับ เอ้าหมานแล้วครับ หลังนึงอยู่นี่ครับ ก็เจ้าก็สิมาให้มาหน้าครับแบบนี้ขี่รถสามล้อพ่วงมาครับข้างๆมาครับ พิธีบ้านๆครับมอไซค์เดียวหายากนะครับต้นไม้จะเป็นพ่วงครับขนเข่าขนหยังก็ได้ครับ อ่าครับ ไปเข้ามายามของเขาครับ หลังนี้เป็นไง หลังนี้เป็นจะถือบ่ถือ เสยแล้วครับ อ๋อถืออยู่ครับ โอ้สามแต้มครับพี่น้องสามแต้มครับ เบิ่งเอาครับนี่ กบหน่อยสามแต้มครับนี่ โอ้หมานทุกหลัง นี่ครับบ่หน่อยตัวนี้งามตัวนี้นะครับ เออ ครับ วิธีบ้านๆครับ ถือทุกหลังครับยามมาได้ หลายหลังหลายพี่น้อง <coughs> โอเคครับ นี่ครับหลังหนึ่งก็ใส่น้ำขอบสาเกลือครับพี่น้อง ก็เหยื่อที่ใส่เป็นเหยื่อ เอ่อ โฟมครับใส่กับ เขียดครับหาปลา บ่ได้ครับหาปลาหน่อยบ่ได้หาปลาเข็งบ่ได้ครับหลังนี้อู้มีโตครับ เออ ใส่สวยครับ เพียเบิ่งโตกบพี่น้อง เกือบเต็มตุ่มเนาะอันนี้ตุ่มน้อย ลุงมัน ครับ บักเอฟครับบักเอฟ ไปครับ หาเขียดเอ่อต่อครับเนี่ยหาเข็งปลาเข็งบ่ได้ครับ กับตะกี้ก็ใส่เงี้ยปลาเข็งครับถือทุกหลังครับสมัย ช่วงมันแล้งเนาะครับเนาะ ช่วงเขาแก่ๆน้ำบ่หลายครับ ตอนนี้น้ำหลายครับ ก็ยังถืออยู่พี่น้อง แสดงว่าตอนช่วง ที่น้ำแห้งก็นี่เขาใกล้เกี่ยวก็สิถือดีครับเดี๋ยวมันลุ้นนำกันหลังนี้ครับหลังหนึ่ง เป็นยังไงเป็นยังไง ตกไปอย่างดีเนาะ มีโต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  มีโตมีโต มีโตพี่น้องเพียเพียเพีย นะครับ เต้นแล้ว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 นี่ครับ เต้นสองแต้มครับ บ่แม่นกบเลี้ยงนะครับนี่กบหานะครับพี่น้องเขียใจว่ากบเลี้ยงบ่แม่นครับ เข้ามาใส่ ดักเอานี่แหละครับ แต่ครับนี่หลังนึงครับหลังสุดท้ายครับใส่ไปสิบสามหลังครับเนี่ย หลังสุดท้ายพี่น้องถือทุกหลังนะครับทำได้สถิติเลยนะครับสำหรับมื้อเช้านี้ ถ้าเกิดหลังนี่ถือก็แสดงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเกิดหลังนี่บ่ถือก็สิฟ้าวหลังเดียวนี่แหละพี่น้อง สิบสามหลังครับใส่วันฝนตกพายุเข้าครับ โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง บ่อยากสิอุ้ยแห้งเลยเบิ่งตัวกบ ไม่ กบใหญ่ บ่อยากสิอุ้ยแห้งเลยครับ พุ่นน่ะพี่น้อง ไม่ กบไหมดำจืดคือเลย สุดยอดครับ ตัวเดียวแต่ว่าคุ้มครับ ตัวเดียวแต่คุ้มตัวเดียวแต่คุ้มพูดอะไม่กบเถ่าไง นะครับ เบิ่งเอาพี่น้องหมานครับหมาน โอ้โอเคครับหมานทุกหลังครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับ นี่เหยื่อเด็ดครับวิธีเด็ด ช่วงบ่ทันมีเหยื่อปลาเข็งครับเฮาก็ใส่การพลิกแพลงครับ เบิ่งเอา เออทุกหลังครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ผลคร่าวๆอีกทีนึงครับพี่น้องเดี๋ยวผมล้างก่อนจักหน่อยเด้อ ครับ มันมาผ่านครับ
เอาเฮ็ดไปเฮ็ดไปไปหาเบิ่ง
ครับเดี๋ยวลองใส่เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ชาวไร่ชาวนาพี่น้องขี่จักรยานไปหน้าครับ เดี๋ยวสรุปผลให้เบิ่งครับพี่น้อง ครับผม สรุปผลมื้อนี้ครับมีความหมานทุกหลังพี่น้องใส่ไว้สิบสามหลังครับโดนทุกหลังครับ กะเหยื่อที่ใส่กะบอกพี่บอกน้องเป็นแค่แลกเปลี่ยนกันนะครับเป็น เหยื่อเขียดครับ ผสมกับโฟมครับพอใส่น้ำเข้าไปจักหน่อยเขียดจะเต้นนะครับโฟมมันก็จะดิ้น ดิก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 นะครับเฮาก็จิ เห็นว่าเหยื่อขาวๆมันสิเป็นลอยๆลอยๆกบอาจจะสงสัยประมาณนี้พี่น้องลองเบิ่งครับนี่ครับถือทุกหลังครับสำหรับมื้อนี้ครับ นี่ครับหมานครับ ก็คงสิ ลองกันใหม่ในรอบหน้าครับพี่น้องมื้อนี้คงสิลำลากันก่อนครับมีความหมานมาฝากพี่น้องครับ คงสิลำลากันเลยพี่น้องก็ เดี๋ยวจะมาลองใหม่นะครับในช่วงที่ ฝนบ่มีเนาะพี่น้องเมื่อคืนฝนตกเบิดคืนครับก็ยังได้กบเนาะ โอเคครับมื้อนี้ลำลากันเลยล่ะครับพี่น้องสวัสดีครับ